เส้นขนานและมุมแย้งคืออะไร แล้วหาอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำความรู้จักกับเส้นขนานกันแล้วเนาะ หรือว่าเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน และเส้นตรงสองเส้นนั้นเนี่ยจะต้องไม่ตัดกันครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราได้รู้จักกับเส้นตัดขวางครับทำให้เราสามารถหามุมภายในที่เกิดขึ้นจากเส้นตัดขวางได้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยพี่ขอแนะนำให้กลับไปทบทวนมาก่อนเนาะก่อนที่จะดูคลิปนี้ครับ พี่แนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วครับ ในคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่มุมแย้งที่เกิดขึ้นจากเส้นตัดขวางกันบ้างนะครับ คำว่ามุมแย้งเนี่ยพี่จะใช้เรียกแทนมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางกับเส้นตรงที่ขนานกันครับ ถ้ามีเส้นตัดขวางตัดกับเส้นตรงที่ขนานกันครับ มุมสองมุมที่เกิดระหว่างเส้นตัดขวางกับเส้นขนานที่แตกต่างกันและอยู่คนละด้านกันเนี่ยพี่จะเรียกว่ามุมแย้งครับ ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยมุมหนึ่งและก็มุมสี่เนี่ยเป็นมุมแย้งกันครับ แล้วก็มุมสองกับมุมสามเนี่ยเป็นมุมแย้งกันนั่นเอง มุมแย้งเนี่ยจะมีสมบัติที่เราต้องจำง่ายๆเลยครับ ก็คือมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันครับ หมายความว่ามุมหนึ่งกับมุมสี่ที่พี่บอกว่ามันเป็นมุมแย้งกันเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่เท่ากันครับ มุมสองกับมุมสามเนี่ยที่พี่บอกว่ามันเป็นมุมแย้งกัน แสดงว่ามุมสองมุมเนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองครับทำให้เราสามารถใช้คุณสมบัติของมุมแย้งในการแก้ปัญหาเรื่องเส้นขนานได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งสมบัติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสมบัติของมุมแย้งเนี่ยจะช่วยทำให้เราแก้ปัญหาได้เพิ่มขึ้นอย่างไรบ้าง ไปดูแบบฝึกหัดกันเลยครับ จากรูปเนี่ยกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง บี เอ็น เนี่ยขนานกับเส้นตรง เอ็ม เอฟ ครับ จงหาว่ามุม เอ็ม เอ บี มุม เอ็ม เอ บี เนี่ยคือมุมนี้ครับ มีขนาดเท่ากับมุมใดเพราะเหตุใดครับ ถ้าเราต้องการหาขนาดมุมที่เท่ากันนะ เมื่อกี้เราเพิ่งเรียนไปเลยนะครับ ถ้ามีเส้นตรงที่ขนานกันครับ มุมแย้งจะมีขนาดที่เท่ากันครับ ก็หามุมแย้งของเส้นตรง เอ็ม เอ บี ครับ มุมนั้นจะเป็นมุมที่เท่ากัน เส้นตรงเส้นไหนขนานกันนะ บี เอ็น ถูกไหมครับ กับ เอ็ม เอฟ สองเส้นตรงนี้ขนานกัน มันโดนตัดด้วยเส้นตรง บี เอ ลักษณะนี้ครับ ถ้ามันโดนตัดลักษณะนี้ มุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นตรงกับเส้นตัดเนี่ย แล้วอยู่คนละฝั่งกัน มันคือมุมแย้งกันนั่นเองครับ มุม เอ็ม เอ บี อยู่ด้านบนเส้นตัดถูกไหมครับ แสดงว่ามุมที่เป็นมุมแย้งกับมุม เอ็ม เอ บี เนี่ยก็คือมุมนี้ครับ มุม เอ็น บี เอ นั่นเองครับ สองมุมนี้เป็นมุมแย้งกันครับ แสดงว่าถ้าสองมุมนี้เป็นมุมแย้งกันครับ มุม เอ็ม เอ บี เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับมุม เอ็น บี เอ อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าสองมุมนี้เป็นมุมแย้งกัน ถ้าเราต้องการหามุมที่มีขนาดเท่ากัน เราสังเกตที่มุมแย้งกันก่อนเลยครับ ถ้าหาได้สองมุมนั้นก็จะเท่ากันนั่นเอง ไปดูกันต่อที่ข้อที่สองเลยครับ จากรูปเนี่ยกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง อี เอ็ม ขนานกับเส้นตรง เค วาย ครับ สองเส้นนี้ขนานกันเนาะ จงหาว่ามุม เอ็ม อี เอ มุม เอ็ม อี เอ คือมุมนี้ครับ มีขนาดเท่ากับมุมใดเพราะเหตุใดครับ ถ้าเราต้องการหาขนาดของมุมที่เท่ากันนะครับ ลองหามุมแย้งกันก่อนเลย เส้นสีเหลืองสองเส้นนี้ขนานกันครับ และดูเหมือนจะโดนเส้นตัดขวางเส้นนี้ครับ บี เอ็น มาตัดขวางเส้นตรงสองรูปครับ เราต้องการหามุมแย้งใช่ไหมมุมแย้งคือมุมที่เส้นตัดขวางทำกับเส้นขนานครับและอยู่กันคนละฝั่งด้วยนะเราต้องการหามุม เอ็ม อี เอ ซึ่งอยู่ทางซ้ายเรียบร้อยครับเราต้องหามุมที่อยู่ทางขวาครับมุมที่อยู่ทางขวาและเกิดจากเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งที่ขนานกันเนี่ยก็คือมุมนี้ครับมุม อี เอ เค ครับมุมสองมุมนี้เป็นมุมแย้งกันครับอยู่คนละฝั่งกับเส้นตัดขวางและเกิดจากเส้นขนานกันคนละเส้นนะครับแสดงว่าเราสามารถสรุปได้เลยครับว่ามุม เอ็ม อี เอ เนี่ยจะเท่ากับมุม อี เอ เค อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นมุมแย้งกันนั่นเองแค่นั้นครับไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้เลยถ้าเราต้องการหามุมที่เท่ากันก็ลองหามุมแย้งให้เจอนั่นเองครับประมาณนี้เนาะไปกันเร็วๆครับข้อที่สามว้าวข้อที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะยากขึ้นมาอีก step หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเนาะจากรูปเนี่ยกำหนดให้ ซี ดี ขนานกับ บี อี ครับ ซี ดี คือเส้นนี้ บี อี คือเส้นนี้ครับเขากำหนดมุม เอ โอ ซี มุมนี้ออกมาเท่ากับ ห้าสิบสี่ องศาจงหาขนาดของ โอ บี อี ครับ โอ บี อี เนี่ยคือมุมนี้ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้หามุมที่เท่ากันกับมุม โอ บี อี และเขาถามหาค่าของมุม โอ บี อี เลยครับแต่ว่าคอนเซปต์มันก็จะคล้ายๆกันนะถ้าเราสามารถหามุมที่เท่ากับมุม โอ บี อี ได้แสดงว่าเราก็สามารถหามุม โอ บี อี ได้เช่นเดียวกันครับพี่อยากจะให้เราสังเกตตรงนี้ครับเราสังเกตนะว่าเส้นตรง ซี ดี กับ บี อี มันขนานกันถูกไหมมุม โอ บี อี คือมุมที่เราต้องการหาครับพี่ให้เป็นมุม x ละกันนะมุม x เนี่ยมันเป็นมุมแย้งกับมุมนี้ครับมุม ซี โอ บี ครับเพราะว่าเราลองดู ซี ดี กับ บี อี มันขนานกันและมันมีเส้นตัดขวางเนี่ยคือเส้นนี้ครับเส้น เอ บี มุมที่เกิดจากเส้นขนานกับเส้นตัดขวางที่อยู่คนละฝั่งกันและเกิดจากคนละเส้นกันเนี่ยมุมสองมุมเนี้ยมันจะต้องเป็นมุมแย้งซึ่งกันและกันครับมุมแย้งเนี่ยมีสมบัติคือมุมมันต้องเท่ากันถูกไหมกลับกันครับถ้าเราสามารถหามุมนี้ออกมาได้ครับแสดงว่าเราก็หาค่ามุม โอ บี อี ได้เลยเนาะถูกไหมคำถามคือแล้วมุม ซี โอ บี เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเขากำหนดให้มุม เอ โอ ซี เนี่ยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสี่ องศาถูกไหมถ้าเราพิจารณาเส้นตรง เอ บี ครับมุมภายในเส้นตรงเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถูกไหมซึ่งมุมภายในเส้นตรง เอ บี เนี่ยเกิดจากสองมุมครับก็คือมุม ห้าสิบสี่ องศามุม เอ โอ ซี และก็มุม X ก็คือมุม ซี โอ บี ที่เราหาอยู่นั่นเองครับถ้าเราพิจารณาตรงสีน้ำเงินนี้ถูกไหมครับแสดงว่าเราสามารถหามุม x ได้ครับจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ ห้าสิบสี่ องศา หรือว่าได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก องศานั่นเองครับแสดงว่าเราหามาได้แล้วนะว่ามุม ซี โอ บี เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เราย้อนกลับไปที่เราตั้งตั้งแต่แรกเนาะมุม โอ บี อี เนี่ยกับมุม ซี โอ บี เป็นมุมแย้งกันครับเพราะว่ามันเกิดจากเส้นขนานแล้วก็เส้นตัดขวางถูกไหม มุมแย้งกันจะมีขนาดที่เท่ากันครับทำให้เราสามารถสรุปได้เลยนะว่ามุม โอ บี อี เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก องศาเช่นเดียวกันครับ เพราะว่ามันเป็นมุมแย้งกันนั่นเอง ตามทันกันไหมครับ ข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยเขาให้หาขนาดของมุม โอ บี อี ครับ ซึ่ง โอ บี อี เนี่ยน่าจะหาไม่ได้นะ หายากมากครับ แต่ถ้าเราไปหามุมแย้งของมุม โอ บี อี แทนล่ะ มุมแย้งของมุม โอ บี อี คือมุม ซี โอ บี ครับ มุมตรงนี้ มุมแย้งตรงนี้เนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันถูกไหม แถมมุมตรงนี้เนี่ยหาง่ายกว่าครับ เพราะโจทย์กำหนดมุม เอ โอ ซี มาให้แล้ว มุมภายในเส้นตรงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ทำให้เราสามารถหามุม ซี โอ บี ออกมาได้ เมื่อเราหามุม ซี โอ บี ออกมาได้ครับ นำกลับไปแทนครับ เราได้ว่ามุม โอ บี อี กับมุม ซี โอ บี เนี่ยเป็นมุมแย้งกัน มันต้องมีขนาดเท่ากัน ข้อนี้ประยุกต์ยากหน่อยนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนตามไม่ทันเนี่ยกดหยุดพอสแล้วลองทำเองก่อนได้นะครับทำได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันในคลิปนี้ก็ยังทันเนาะ สำหรับน้องคนไหนที่พร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับ จากรูปกำหนดให้เส้นตรง บี เอ ขนานกับเส้นตรง ซี ดี ครับ ถ้ากำหนดให้ เอ บี อี มีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า องศา และ บี เอ ซี มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบหก องศาครับ จงหาขนาดของ เอ ซี อี ครับ เอ ซี อี คือมุมนี้ เป็นมุมใหญ่เลยนะครับ เขาให้หามุมนี้ ข้อนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะหลายวิธีเลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องใช้เรื่องของเส้นขนานเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แต่เพื่อให้มันจะเข้ากับธีมในข้อนี้หน่อยนะครับ พี่ขออนุญาตทำเป็นวิธีการโดยใช้สมบัติของเส้นขนานเป็นหลักละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลย อย่างแรกครับ ถ้าเราต้องการหามุม เอ ซี อี ครับ เพื่อให้มันง่ายนะ พี่จะหามุมนี้ออกมาก่อนดีกว่าครับ มุม บี ซี เอ ครับ คำถามคือมุม บี ซี เอ เนี่ย มุม Y ตรงนี้ครับหาได้ด้วยวิธีไหนได้บ้างครับ ถ้าเราสังเกตนะ เส้นตรง บี เอ กับเส้นตรง ซี ดี เนี่ย เป็นเส้นตรงที่ขนานกันใช่ไหมครับ เราเรียนมาแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดสองสมบัติเนาะ สมบัติที่หนึ่งคือสมบัติเกี่ยวกับมุมแย้งถูกไหม มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันครับ สมบัติที่เรียนในคลิปที่แล้วก็คือ มุมภายในที่อยู่ฝั่งเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ย จะมีขนาดรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถูกไหมครับ ถ้าเราใช้สมบัติของมุมแย้งก่อนเนาะ คำถามคือมุมไหนเป็นมุมแย้งกันบ้างครับมุม เจ็ดสิบหก องศานี่ครับ มุม เจ็ดสิบหก องศาเนี่ยเกิดจากเส้นตัดขวางเส้นนี้ถูกไหมซึ่งมุม เจ็ดสิบหก เนี่ยอยู่ทางซ้ายของเส้นตัดขวาง มุมแย้งของมุม เจ็ดสิบหก เนี่ยก็คือมุมนี้ครับ เป็นอยู่ทางขวาของเส้นตัดขวางพอดีครับ แสดงว่าได้มุมนี้และเท่ากับ เจ็ดสิบหก ครับ แล้วเราย้อนไปใช้สมบัติก่อนหน้านี้ครับจำได้ไหม ถ้าเราต้องการหามุม Y ครับ ซึ่งเป็นมุม บี ซี เอ เนี่ยเราสามารถย้อนไปที่สมบัติมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ยจะรวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ คราวนี้เนี่ยพี่อยากให้เราสังเกตเส้นตัดขวางเส้นนี้ครับ เส้นสีแดงเส้นนี้ เส้นตัดขวางเส้นนี้เนี่ยมุมภายในจะต้องรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถูกไหมซึ่งมุมภายในมีมุมอะไรบ้างครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น ห้าสิบห้า อันนี้ตรงตรงตัวครับ ฝั่งขวาเนี่ยมันคือ y บวกกับ เจ็ดสิบหก ถูกไหมมุมภายในมันคือมุมนี้นะครับ ทั้งมุมตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเกิดมาจาก สอง มุมก็คือมุม y แล้วก็มุม เจ็ดสิบหก เพื่อที่จะทำให้เราสามารถหามุม y ออกมาได้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราย้ายข้างนะ มุม y เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ห้าสิบห้า ย้ายจากบวกไปเป็นลบครับ เจ็ดสิบหก ย้ายจากบวกไปเป็นลบครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย ห้าสิบห้า ลบด้วย เจ็ดสิบหก เนี่ย จะได้มีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า องศาครับ เราได้มาแล้วนะว่ามุม y มีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า องศา เราต้องการหามุม x ครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ มุม x เนี่ย เรารู้มุม y แล้วเราหามุม x ได้ไหมครับ เราหาได้นะจากมุมภายในเส้นตรงครับ มุมภายในเส้นตรงเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถูกไหม ซึ่งเกิดจาก สอง มุมรวมกันก็คือมุม x กับมุม y ที่เราสมมุติขึ้นครับ มุม y เมื่อกี้เราหามาได้แล้วนะ มีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า ครับ โจทย์เนี่ยถามหามุม x เราหามุม x กันครับ มุม x เนี่ยก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ สี่สิบเก้า หรือว่าได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด องศานั่นเองครับ ทำให้เราสามารถรู้ได้เลยครับว่ามุม เอ ซี อี เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด องศา เป็นคำตอบของเราในข้อนี้ครับ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
ประยุกต์ใช้ สอง เรื่องเลยนะครับ สมบัติของมุมแย้ง และก็สมบัติของมุมภายในที่อยู่ฝั่งเดียวกันของเส้นตัดขวางครับ มุม เจ็ดสิบหก กับมุม เจ็ดสิบหก นี้เป็นมุมแย้งกันครับ มีขนาดเท่ากันเนาะ มุมภายในของเส้นตัดขวางที่อยู่ฝั่งเดียวกัน ห้าสิบห้า กับ y บวก เจ็ดสิบหก เนี่ย จะต้องได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ทำให้เราสามารถหามุม y ออกมาได้ครับ เมื่อเราได้มุม y แล้วเนี่ย เราสามารถใช้มุมภายในของเส้นตรงเนี่ยเพื่อหามุม x ได้ครับ มุม x ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด องศาครับ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ใช้สมบัติของเส้นขนานนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องๆเนี่ยอาจจะมองออกตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะว่า ตรงนี้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ จริงๆเราใช้มุมภายในรูปสามเหลี่ยมหาค่ามุม y ออกมาได้เลย เสร็จแล้วก็นำไปหาค่ามุม x ออกมาเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เพื่อให้มันตรงกับโจทย์ในข้อนี้เนาะเรื่องเส้นขนานก็ขออนุญาตทำซับซ้อนนิดนึงนะครับ ถ้าน้องๆทำได้ด้วยวิธีอื่นเนี่ยก็เก่งกันมากเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สมบัติของมุมแย้งที่เกิดจากเส้นตัดขวางครับ พอเข้าใจกันใช่ไหมครับ ถ้าทำได้ก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันด้วยเนาะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปครับ พี่ก็มีคำถามมาถามน้องๆเหมือนเดิมเนาะว่าคลิปนี้เนี่ยเข้าใจกันหรือเปล่าครับ ถ้าน้องๆมีข้อชี้แนะปรับปรุงยังไงเนี่ยบอกพี่ได้เลยนะครับ พี่จะนำไปปรับปรุงคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นมากกว่านี้ครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในสมบัติต่อไป คลิกที่คลิปต่อไปได้เลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย